นักดาบหนุ่มอัจฉริยะแห่งยุคบาคุมัตสึผู้ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มชินเซ็นกุมิเขาคือใครและเราจะวาดเขาออกมาในรูปแบบไหนรับชมทั้งหมดได้ที่ ขอบคุณ fan art ที่ร่วมส่งกันเข้ามาด้วยนะครับและสามารถส่ง fan art เข้ามาได้ที่ inbox ของแฟนเพจ Bonker Dog สวัสดีครับนี่คือรายการ Bonker Art รายการที่เราจะมาวาดรูปพร้อมกับบอกเล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆฟังควบคู่กันไปด้วยครับและวันนี้เราจะมาวาดโอคิตะโซจินักดาบอัจฉริยะจากแดนอาทิตย์อุทัยโอคิตะโซจิเนี่ยเขาได้ชื่อว่าเป็นนักดาบหนุ่มที่มีพรสวรรค์มากคนหนึ่งเลยล่ะครับในประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่นเรียกได้ว่าถ้าแข่งกันในเรื่องของเชิงดาบแล้วเนี่ยเขาอาจจะยืนหนึ่งที่สุดในยุคของตัวเองเลยก็ว่าได้นะครับวันเกิดของโซจินั้นเนี่ยมันยังไม่เป็นที่ยืนยันอย่างแน่ชัดสักเท่าไหร่ครับเนื่องจากมีหลายบันทึกที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันไปขนาดบันทึกจากต้นตระกูลของโซจิเองเนี่ยก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเลยครับแต่เขาว่ากันว่ามันน่าจะเป็นช่วงปี 1842 หรือไม่ก็ 1844 ครับโซจินั้นเขาเกิดที่เมืองเอโดะหรือก็คือโตเกียวในปัจจุบันนั่นแหละครับเมื่อเขามีอายุได้ประมาณ 8-9 ขวบเนี่ยเขาก็ถูกนำตัวไปฝากไว้ที่สำนักดาบแห่งหนึ่งเพื่อฝึกฝนวิชาดาบโดยสำนักดาบแห่งนี้มีชื่อว่าเทนเนนริชินริวครับโดยตัวโซจิเนี่ยเขาอาศัยแล้วก็อยู่กินที่สำนักดาบแห่งนี้เรื่อยมาจนเหมือนกับว่าที่แห่งนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนบ้านของตัวเขาเองเลยแหละครับทำให้ตัวโซจินั้นเขามีความสนิทสนมกับคอนโดอิซามิผู้เป็นอาจารย์ของเขาเองราวกับพี่น้องอะไรประมาณนั้นเลยซึ่งถึงแม้ว่าจะยังเป็นเพียงแค่เด็กน้อยเนี่ยแต่โซจิเขาก็ทุ่มเทแล้วก็อุทิศตัวให้กับวิถีดาบอย่างหนักเลยละครับเสมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาและนั่นมันก็ทำให้เขาเนี่ยเริ่มฉายแววความเป็นอัจฉริยะในด้านวิชาดาบออกมาโซจิสามารถเรียนรู้ทุกหลักสูตรวิชาดาบได้ตั้งแต่มีอายุเพียงแค่10 ขวบกว่าๆเท่านั้นครับเรียกได้ว่าโหดจริงๆแถมยังสามารถกวาดทุกใบประกาศนียบัตรที่การันตีในฝีมือของตัวเขาทำให้หลังจากนั้นไม่กี่ปีเนี่ยโซจิก็สามารถขึ้นมาสอนวิชาดาบแทนอาจารย์ของเขาได้เลยละครับและเมื่อโซจิอายุได้ประมาณ 18-19 ปีเขาก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าอาจารย์ผู้ฝึกสอนอย่างเต็มตัวโดยความเลือดร้อนและไฟแรงของวัยหนุ่มนั้นทำให้การสอนของโซจิเนี่ยมันทั้งเข้มงวดแล้วก็จริงจังเป็นอย่างมากเลยละครับเขาเนี่ยทุ่มเทให้กับการฝึกมากๆโดยไม่มีการออมมือใดๆทั้งสิ้นครับเล่นเอาบรรดาลูกศิษย์ของเขาเนี่ยต่างพากันหวาดหวั่นไปตามๆกันเลยละครับซึ่งถึงแม้ว่าโซจิจะดูโหดและก็เข้มงวดขนาดไหนก็ตามแต่เขากลับเป็นที่รักใคร่เอ็นดูของผู้คนมากมายครับแม้จากคำบอกเล่าเนี่ยจะบอกว่าตัวโซจินั้นเขาอาจจะไม่ใช่คนที่มีรูปร่างหน้าตาดีอะไรมากนะครับแต่ถ้าว่าเขานั้นเนี่ยเป็นคนที่อัธยาศัยดีแล้วก็มีเสน่ห์น่าเข้าหามากๆเลยละครับความแข็งแกร่งในด้านวิชาดาบของโซจินั้นมันมีบอกเล่าเอาไว้อยู่ประมาณหนึ่งเลยละครับว่ากันว่าเมื่อใดก็ตามที่โซจิได้จับดาบของเขาแล้วเนี่ยคู่ต่อสู้ทุกคนที่อยู่ตรงหน้าเขาก็ไม่ต่างอะไรกับเด็กอมมือเลยละครับหากได้ประมือกันจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นได้เลยละครับว่าโซจินั้นเขาแข็งแกร่งแค่ไหน แม้แต่ตัวผู้เป็นอาจารย์อย่างคอนโดอิซามิเองเนี่ยก็ยังไม่สามารถล้มชายผู้นี้ได้โดยง่ายเลยละครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็น่าจะบ่งบอกถึงความเป็นอัจฉริยะในตัวโซจิได้เป็นอย่างดีเลยละครับหลังจากนั้นเมื่อโซจิอายุได้ประมาณ 22 ปีเขาก็ได้ออกเดินทางไปพร้อมกับสมาชิกในโรงฝึกชิเอคันที่นำโดยคอนโดซังเพื่อมุ่งหน้าสู่เกียวโตและก็ได้ก่อตั้งกลุ่มซามูไรไร้สังกัดขึ้นมาและเมื่อกลุ่มซามูไรของพวกเขาเนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นจำนวนของสมาชิกในกลุ่มก็พากันเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยทำให้ต่อมาเนี่ยกลุ่มซามูไรของพวกเขาก็กลายเป็นที่รู้จักในชื่อกลุ่มชินเซ็นกุมินั่นเองโดยกลุ่มชินเซ็นกุมินี้เป็นหน่วยตำรวจลับที่โด่งดังมากเลยล่ะครับในฐานะของกลุ่มผู้ดูแลความสงบในเมืองหลวงเกียวโตซึ่งขึ้นตรงต่อโชกุนและถึงแม้โซจิจะเป็นสมาชิกที่มีอายุน้อยที่สุดในกลุ่มแต่เชื่อกันว่าฝีมือดาบของโซจินั้นน่าจะแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มแล้วล่ะครับวิชาดาบประจำตัวที่โดดเด่นที่สุดของโซจินั้นก็คือการจ้วงแทงดาบไปด้านหน้าติดต่อกัน3ครั้งครับซึ่งว่ากันว่าการแทงนี้เนี่ยมันรวดเร็วมากจนไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าได้เลยทีเดียวซึ่งผู้ที่เป็นอาจารย์อย่างคอนโดเองเนี่ยเขาก็มีความภาคภูมิใจและคาดหวังในตัวโซจิเป็นอย่างมากเลยละครับถึงขนาดแต่งตั้งให้โซจินั้นเป็นหัวหน้าหน่วยของกลุ่มชินเซนกุมิเลยละครับแถมยังตั้งใจมอบโรงฝึกเทนเนนริชินริวให้กับโซจิอีกด้วยในระหว่างการปฏิบัติภารกิจที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดแล้วก็กดดันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่โซจิเนี่ยเขาเกิดล้มขณะการต่อสู้จนต้องถูกหามตัวออกมาและหลังจากนั้นอาการของโซจิก็เริ่มทรุดหนักลงเรื่อยๆครับด้วยโรคไอเรื้อรังซึ่งมันเป็นอาการของวัณโรคนั่นเองครับตั้งแต่นั้นโซจิจึงต้องแยกตัวออกจากกลุ่มชินเซนกุมิเพื่อไปพักรักษาตัวซึ่งก็น่าเสียดายนะครับที่นักดาบยอดฝีมืออายุน้อยผู้นี้เนี่ยจะไม่ได้มีโอกาสโลดแล่นและสร้างผลงานบนหน้าประวัติศาสตร์อีกแล้วโดยประเทศญี่ปุ่นในช่วงเวลานั้นเนี่ยได้เกิดสงครามกลางเมืองขึ้นครับมีการขับไล่ต่างชาติแล้วก็กบฏตามหัวเมืองต่างๆนำไปสู่เหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในยุคสมัยนั้นนั่นก็คือการล้มล้างรัฐบาลบาคูฟุหรือระบอบโชกุนนั่นเองโดยรายละเอียดตรงนี้เนี่ยช่องของพวกเราเคยเล่าเอาไว้แล้วคร่าวๆในคลิปของซากาโมโตะเรียวมะถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็ลองไปเปิดฟังกันได้นะครับส่วนตัวอาจารย์อย่างคอนโดอิซามิเนี่ยได้ถูกตัดสินประหารชีวิตครับในเหตุการณ์ครั้งนี้ซึ่งมันก็ไม่มีใครสักคนเลยครับที่กล้าบอกข่าวนี้กับโซจิเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยโซจิเขามักจะคอยถามไถ่ข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆเกี่ยวกับอาจารย์ของเขาอยู่เสมอๆเลยละครับและหลังจากนั้นอาการป่วยของโซจิก็เริ่มทรุดหนักลงเรื่อยๆจนถึงขนาดที่ว่าเขาเนี่ยไม่สามารถลุกขึ้นไปไหนมาไหนได้ด้วยตัวเองเลยละครับจนกระทั่งเขาเนี่ยได้เสียชีวิตลงและได้จากโลกนี้ไปด้วยวัยเพียงแค่ 26 ปีเท่านั้นบางแหล่งก็บอกว่า 24 ปีนะครับแต่ว่าบางแหล่งก็บอกว่า 27 เอาเป็นว่าเขาเสียชีวิตลงด้วยวัยเพียงน้อยนิดแล้วกันนะครับเป็นอันปิดตำนานนักดาบยอดฝีมือแห่งแดนอาทิตย์อุทัยอีกคนนึงไปอย่างน่าเศร้าเลยทีเดียวเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของโอคิตะโซจิถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็พิมพ์บอกพวกเราไว้ใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับและเมื่อภาพรวมทั้งหมดเสร็จสิ้นก็จะได้โอคิตะโซจิฉบับของ Bonker Dog ครับ